คุณรู้หรือไม่ว่า วันนี้ทำไมผู้คนมากมาย รวมถึงนักธุรกิจระดับโลก พร้อมใจกันเข้าสู่ตลาด Crypto Currency คำตอบคือ ถ้าเปรียบเทียบ ตลาดหุ้น ตลาดทองคำหรือตลาดการลงทุนอื่น ๆ ในระยะเวลา 10 ปี ที่ผ่านมาโตเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาด Crypto Currency เติบโตขึ้นถึง 6 ล้านกว่าเปอร์เซ็นต์ทำให้คนทั่วไป รวมถึงคนดังระดับโลก หลั่งไหลกันเข้าสู่ตลาดนี้อย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยหลายคนที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจมากพอทำให้เกิดความเสี่ยงสูงด้วยเช่นกัน แทนที่จะทำกำไรจากตลาดนี้ได้อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้น iTech คือเครื่องมือในการทำให้คุณทำกำไรในตลาดนี้ได้หลากหลาย ช่วยทำให้คุณตัดสินใจเลือกใช้ได้หลายรูปแบบในการวิเคราะห์ความพึงพอใจด้วยตัวของท่านเอง โดยเริ่มจาก 1. iTech Copy Trade ได้รวบรวมนักเทรดคนดังจากทั่วโลกที่มีประสบการณ์การทำกำไรในตลาดนี้ได้อย่างสม่ำเสมออยู่แล้ว ให้เข้ามาเชื่อมต่อ API กับแพลตฟอร์มด้วยข้อเสนอผลประโยชน์ที่มากกว่า และเพียงคุณทำการ Copy Trade กับพวกเขา พอร์ตของคุณก็สามารถทำกำไรได้เช่นกัน 2. iTech Robot Setting เป็นบอทที่ออกแบบให้เทรดในตลาด spot โดยคอนเซปต์ออกไม้ด้วยการตามราคาตลาดทั้งขึ้นหรือลง โดยมี indicator ให้ท่านได้เลือกใช้ และตั้งค่าด้วยตัวของท่านเอง 3. iTech Robot Automatic เป็น robot ที่เน้นการทำกำไร ตามภาวะความผันผวนของตลาดจาก Trailing พร้อมกับใช้ indicator ช่วยในการเปิดและปิดออเดอร์ได้อย่างแม่นยำเพิ่มขึ้น 4. iTech AI เป็น AI ที่เทรดและทำกำไรได้แบบเสถียร สม่ำเสมอ ความเสี่ยงต่ำ ตอบโจทย์กับคนที่ต้องการความมั่นคงระยะยาวได้ 5. iTech Marketing Plan มาพร้อมกับการตลาดที่ยอดเยี่ยมที่นักการตลาดห้ามพลาด โดยการออกแบบเพื่อสร้าง Passive Income และเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ดียิ่งขึ้นไปทั่วโลก พร้อมกับการเติบโตและมั่นคงกับ iTech Platform ไปด้วยกัน โดยระบบจะทำการเทรดผ่านการเชื่อมต่อ API จากกระเป๋าเงินใน Exchange ของท่านเท่านั้น จึงมั่นใจในความปลอดภัยของทรัพย์สินของท่านได้สูงสุดนั่นเอง iTech คือเครื่องมือสู่อิสรภาพทางการเงินให้กับทุกๆคนที่เลือก iTech The Evolution of FinTech.